I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah. I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah. I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy.
ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องสมหมายแฮปปี้ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับแม่ปูนะคะในช่องสมหมายแฮปปี้ชาแนลนะคะ วันนี้นะคะทุกคนแม่ปูจะพาทุกคนนะคะมาเปลี่ยนกระถางต้น ชวนชม ตัวนี้เป็นชวนชมเขาแกะนะคะ ทุกคนอายุก็ประมาณอันนี้แม่ปูเพาะมาแล้วประมาณ 6 เดือนนะคะ ทุกคน ก็ต้นเขา ก็ สมควรที่จะ เปลี่ยนใส่กระถางนะคะ อันนี้กระถาง แม่ปูไม่เคยจำเลยว่ากระถางกี่นิ้วอะ4 นิ้วไหมเนาะประมาณนี้ กระถาง 4 นิ้วนะคะ เรามาดูวิธีเปลี่ยนกระถางของแม่ปูนะคะ อันนี้เป็นต้นชวนชมเขาแกะนะคะ ที่แม่ปูเพาะมาได้ประมาณ 6 เดือนนะคะ แม่ปูเพาะมาตั้งแต่เป็นเมล็ดนะคะณตอนแรกแม่ปูก็ฝึกเพาะแม่ปูสั่งมาประมาณ 20 เมล็ดนะคะ ก็เหลือแค่ 5 ต้นนะคะ ทุกคนก็เกิด เน่าบ้างนะคะ ตอนงอกมาก็เน่า อันนั้นก็คือแม่ปู เพาะยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกระถางกันเลยนะคะ อันนี้แม่ปูก็ผสมดินนะคะ ก็ดินปลูก ตามสไตล์แม่ปูค่ะทุกคน นะคะ เหมือนแม่ปูบอกไปหลายๆคลิปนะคะ ว่าการปลูกไม้น่ะ เอาแบบที่เราง่ายๆสบายๆ แล้วก็เราคิดว่าเราทำได้นะคะ ไม่ต้องเน้นแบบว่าวิชาการอะไรมากมายนะคะ ทุกคน ต้นเขาแกะนี้เขาเป็นชวนชมที่ เป็นไม้ที่ผิดปกติจากชวนชมปกตินะคะ ทุกคนก็กลายพันธุ์มาเป็นใบหยิกแบบนี้นะคะ อันนี้รากเต็มตูดเลยค่ะทุกคน แม่ปูบีบเขานิดนึงนะคะ ให้เขาแบบเหมือนกระเทาะออกจากแบบ ต้นออกจากกระถางเดิมนะคะ นี่ค่ะทุกคน รากเต็มเลย แต่รากเขาค่อนข้างแบบเหมือนอ่อนๆเนาะ ทุกคนแม่ปูอยากให้เขาอยู่ลึกๆอะ เดี๋ยว ตึง นี่ค่ะ อย่างถ้า ของชวนชมปกติแม่ปูรู้สึกว่าจะ ใช้ความรุนแรงกับเขาค่อนข้างมากนะคะทุกคน เขาทนไม้ทนมือมากเลย แต่เขาแกะแม่ปูแลดูเขาจะบอบบางนะคะ แม่ปูก็เลยค่อยๆทำนิดนึง ดินปลูกแม่ปูก็เป็นดินก้ามปูนะคะ ที่ซื้อถุงละ10 บาทนะคะ แล้วก็ ผสมกับมะพร้าวสับและใส่ปุ๋ยออสโมโคสรองพื้นไปนะคะทุกคน นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้นนี้ก็ราก เต็มเหมือนกันนะคะ
อุ้ยตกใจ จะตก
อู้ นี่นะคะ เราปลูกเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน เราก็รดน้ำ อันนี้แม่ปูก็จะรดเขาไม่น้ำไม่เยอะนะคะ โชยๆนิดนึง โชย แม่ปูมี ต้น เขาแกะนะคะ ต้นใหญ่นะคะ3ต้นนะคะทุกคน ต้นนี้แม่ปูซื้อมาเมื่อ6เดือนที่แล้วคือสวนเดียวกันกับ ตัวที่แม่ปูซื้อเมล็ดมานะคะ ตอนนั้นแม่ปูซื้อมาต้น250 บาทนะคะ ต้นเล็กนิดเดียว ตอนนี้เขาโตขึ้นเยอะแล้วค่ะทุกคน ต้นนี้ก็250เหมือนกัน ใบนี้ต้นเขาแลดูแคระกว่าต้นนี้นะคะ โตช้ากว่า แล้วใบเขาก็จะหยิกกว่าค่ะทุกคน ส่วนอีกต้นหนึ่งแม่ปูซื้อมาจากอีกสวนหนึ่งนะคะทุกคน ต้นนี้กระถาง8นิ้วมั้ง ต้นเขาก็ ใหญ่แล้วนะคะทุกคนเทียบกับฝ่ามือแม่ปูนะคะ ตอนซื้อมาเขาออกดอกแล้วนะคะ ก็ ตอนนี้ก็มาประคบประหงมเขากว่าจะ อยู่ตัวนะคะ ก็ 4-5 เดือนเหมือนกันนะคะทุกคน นะ คลิปนี้ก็สั้นๆนะคะ การเปลี่ยนกระถาง เขาแกะของแม่ปูนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามช่องสมหมายแฮปปี้ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ